นอนสบายเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย หลงสอง ต้องเอาไม้มาดามเลยค่ะเนี่ย กระโดดกัน โอ้โห เหมือนกรงจะพังเลยค่ะ ตื่นแล้ว พี่น้องหายไปไหนหมดแล้ว นี่แหละค่ะ พี่ชายหลง เจ้าหลง สุดหล่อ หลง นี่แหละค่ะ พี่สาว มานอนชมอยู่ที่สวน อันนี้เดือน อันนั้นดาวค่ะ ส่วนที่นอนในกรงชื่อดวง เขาหนีไปหมดแล้ว ตัวเองยังนอน มาเที่ยวสวน หลงก็มานอนกับน้องใกล้ๆค่ะ น้องอยากเล่นด้วย ตัวนี้จอมวิ่งเก่งเลยค่ะ ถ้าออกจากกรงได้หนีอย่างเดียว จับยากด้วย เปรียวเลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยเปรียวค่ะ เรียบร้อย หลงก็นอนเฝ้าน้อง แม่ทิ้งไปจริงๆเลยค่ะ ไม่ดูเลย ปกติหลงไม่ชอบน้องอะเริ่มเข้ากับน้องได้แล้ว ไปเอามาแล้วค่ะ ตัวนอนขี้เซา ที่บ้านต้นไม้เยอะค่ะ นอนเฝ้าน้อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ